นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่าโครงการอาหารปลอดภัยจากใจสู่ชุมชนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะหน่วยงานภาครัฐที่เป็นต้นทางของผู้ผลิตอาหารที่มีมาตรฐานและความปลอดภัยสูงร่วมกับกลุ่มพันธมิตรภาคเอกชนบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF ได้ร่วมกันจัดทำเพื่อส่งมอบอาหารที่ดีมีคุณภาพให้แก่พี่น้องในชุมชนแออัดให้ได้รับการบริโภคอาหารที่ดีมีประโยชน์มีคุณภาพเพียงพอต่อการบริโภคในแต่ละวันในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้โดยจะเริ่มดำเนินโครงการในพื้นที่เขตในกรุงเทพมหานครได้แก่เขตบางกอกน้อยและเขตบางพลัดและหลังจากนั้นจะเริ่มขยายผลดำเนินการในลักษณะเดียวกันในภาคอื่นๆได้แก่ภาคเหนือที่จังหวัดพิจิตรและภาคใต้ที่จังหวัดตรังด้านนายประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐประธานคณะผู้บริหารบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนกล่าวว่าบริษัทตระหนักถึงผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่มีต่อหลายภาคส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในชุมชนแออัดโดยบริษัทขอใช้ความเชี่ยวชาญขององค์กรในด้านอาหารมาร่วมบรรเทาความเดือดร้อนแก่พี่น้องประชาชนซึ่งจะใช้รถฟู้ดทรัค ซี พี Fresh Mart นำอาหารไปอุ่นร้อนแจกจ่ายประชาชนในเขตบางกอกน้อยและเขตบางพลัดและการส่งมอบอาหารให้ประชาชนในครั้งนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือประเทศชาติและประชาชนให้ก้าวผ่านวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน
ซึ่งวันนี้เนี่ย CPF ก็ได้มีนโยบายในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนที่อยู่ในชุมชนต่างๆนะครับซึ่งเราคาดว่าเขาจะประสบความเดือดร้อน จากการประกอบอาชีพแล้วก็ขาดรายได้นะครับ ซึ่งผมถือว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับแล้วก็เราจะมีการขยาย ไปสู่เขตอื่นๆ นะครับแล้วก็จังหวัดอื่นๆส่วนภูมิภาคต่อไปในในอนาคตนะครับ